ญาติโยมเคยสังเกตไหมว่า เวลาเราเดือดร้อนใจมองหาที่พึ่ง บางคนพึ่งเงินทอง บางคนพึ่งอำนาจ แต่ที่พึ่งที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ อาตมาจะเล่าให้ฟัง พระรัตนตรัยคือแก้วสามประการอันล้ำค่าที่ชาวพุทธยึดถือเป็นสรณะ ที่พึ่งสูงสุด ได้แก่ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระพุทธคือผู้ตรัสรู้ ผู้ค้นพบความจริงของโลก พระธรรมคือคำสอนที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้ เพื่อให้เราดับทุกข์ได้ และพระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า สืบทอดพระธรรมวินัย เหมือนดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ธัมโม เห รักขติ ธัมมจาริง ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม หากเราดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็จะพบความสุขที่แท้จริงได้ ลองเริ่มง่ายๆ จากการทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ฝึกใจให้สงบ เพียงเท่านี้ญาติโยมก็เข้าใกล้พระรัตนตรัย เข้าใกล้ความสุขที่แท้จริงได้แล้ว ระลึกถึงพระรัตนตรัยอยู่เสมอ แล้วใจเราจะสงบเย็น